สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel DBigbike นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชม Big Bike ช่วงราคาประมาณแสนถึงสองแสนบาทนะครับ แล้วก็ถือโอกาสลองกล้องใหม่ในตัวด้วยในมือผมตอนนี้ถือ Sony ZV-1 นะครับ หรือ zv หนึ่ง ที่ถือว่าเป็นกล้องที่อยู่ในกระแสชั่วโมงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าเขาเรียกกันว่ามันเป็นกล้องที่ vlog ดีที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบ เลยก็พูดไม่ได้เพราะมันเพิ่งออกนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Zoom Camera ที่ให้ผมยืมเจ้ากล้องตัวนี้มาลองเล่นดูนะว่ามัน feel เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าปกติผมจะถือกล้องที่แบบเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ต้องต่อกับ gimbal ต้องอะไรมากมายนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมถือด้วย handheld จริงๆ แต่อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ จริงๆมันจะมีตัวไม้ที่ต่อกับตัวกล้องด้วย แต่อันเนี้ยผมได้มาแต่ตัวกล้องก็เลยถือถ่ายเป็นมือถือเลยนะครับ ถือแบบจับเป็นมือถือเงี้ยแล้วก็มองมองจอ flip ด้านข้างนะครับ ก็มาดูว่าเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะนี่เป็นคลิปแรกที่ผมใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเลยนะครับ แล้วก็บันทึกเป็น โฟร์ เค มาดูคันแรกเลย Kawasaki Ninja สามร้อย เพิ่งมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ นี่ ยางใหม่ด้วย เปลี่ยนยางใหม่ให้หน้าหลังเลยนะครับ ดูราคาก่อน คันนี้ก็ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาจริงเดี๋ยวซื้อขายจริง เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษอะไรให้ไม่ต้องห่วงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่หมื่นโลนะครับ สวยๆ ใสๆเลย รถเนี่ยบางคันมายางไม่ดีเราจะการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ คันนี้ยางมาสวยๆเลย ก็พูดไม่ได้เพราะมันเพิ่งเปลี่ยนหลังร้านเมื่อกี้นี่เอง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลย สีใหม่ สีตัว special ตัวสุดท้ายด้วยนะครับ สีแดงดำ มาดูคันต่อมานะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Rebel สามร้อย แล้วก็คันนี้ Honda Rebel ห้าร้อย หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็ราคาก็ต่างกันด้วยคำว่าพื้นฐานตัว เอ เค จะเป็นน้องเล็กกว่า สามร้อย ซีซี หนึ่งสูบลูกโตนะครับ สังเกตที่คอท่อจะมีแค่คอเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาดูตัว ห้าร้อย จะเป็น ห้าร้อย ซีซี ก็คือจะมีสองคอหรือเป็นสองสูบเรียงนะครับ ก็คือพื้นฐานจริงๆตัวเนี้ยอย่าง ห้าร้อย มันจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก ซี บี สามร้อย หรือ ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ หนึ่งสูบลูกโต ดูราคากันหน่อย Rebel สามร้อย นะครับ หนึ่งแสนสามพัน บาท อันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับ แล้วก็ Rebel ห้าร้อย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เย่ เย่เย่เย่นี่เรามาดู โอ้โห คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้คือ Kawasaki เก้าสิบเก้า ไม่ใช่ละ มันคือ Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับ นี่สติกเกอร์ด้านข้าง แซด เอ็กซ์ สี่ ดับเบิล อาร์ ด้วย อันนี้ที่เห็นเป็นสติกเกอร์ลายๆ ก็คือเจ้าของเก่ามีการติดติดสติกเกอร์ให้มันเป็นลายมานะครับ ดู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  เออพอดู จริงๆปกติผมเห็นสีเนี่ยที่มันเป็นสีแบบไม่มีสติกเกอร์มันดูโล้นๆนะครับ แต่พอใส่สติกเกอร์เออมันดูเหมือนมีอะไรเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับเหมือนเดิมเวลามาซื้อรถเนี่ยบอกเลยว่า คุยกับเซลล์ได้เลยนะครับ เรื่องราคาหรือว่าอยากได้อยากเอาว่าติดปัญหาอะไรคุยกับเซลล์ได้เลยกันอยากขาย ถ้าอยากซื้อเราก็อยากขายนะครับ ไม่ใช่ปัญหา เพิ่งเข้ามาแสนนิดๆไอ้แสนกลางๆแสนกลางๆต่อมามาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ เค ที เอ็ม Duke อันนี้บอกได้เลยราคาเบาเบาจริงๆไม่อยู่ในตอนแรกจะพามาชมราคาแสนถึงสองแสนนะครับแต่ปรากฏคันนี้ไม่ถึงแสน <laughs> เหมือนนินจาสามร้อยเลยอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์นะครับมีกระเป๋ามีอะไรด้วยแม่ราคามันช่างโดนใจดีจริงๆสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับหนึ่งสูบลูกโตสามร้อยเก้าสิบซีซีบอกได้เลยว่าใครอยากฝึก stunt รุ่นนี้มันที่สุด <laughs> เพราะว่าด้วยคำว่ามันรถมันจะเป็นช่วงค่อนข้างสั้นแล้วก็น้ำหนักมีค่อนข้างเบาแรง torque ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันหนึ่งสูบลูกโตเย่ นี่คันนี้ก็ อยู่ในช่วงแสนกว่าบาทเหมือนกันคันนี้คือ ซี บี ห้าร้อยนะครับราคาก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ ซี บี ห้าร้อยเย่ แล้วก็ถัดๆไปเนี่ยอันนี้ไม่พาไปชมแล้วกันเพราะราคามันเกินนะครับมันจริงๆมันมีไม่เกินนะอย่างเนี่ย ซี บี อาร์ C เนี่ย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ หรือ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ราคาเลนส์มันก็จะอยู่ประมาณแสนไปปลายสองแสนกว่าถึงสองแสนกลางๆนะครับอยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ปีอยู่ที่โฉมด้วยอันนี้ก็ลองมาดูมีให้เลือกเยอะเลยนะครับโมเดลใหม่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ หมดละแม่ทำไมรถราคาหลักแสนถึงสองแสนน้อยจัง จริงๆเอ้าไม่มีมินี่มินี่นี่เพิ่งนึกออก ราคาไม่เกิน สองแสนนะครับแสนหนึ่งสองแสนจะมีเจ้านี่คันหนึ่งเจ้า Ducati หกสิบสองตัวนี้ก็ไม่ถึงสองแสนแล้วนะครับสี่ร้อยซีซีได้ขับ Ducati ด้วยในราคาไม่เกินสองแสนนะครับหรือว่าจะเพิ่มนิดนึงสองแสนนิดๆก็จะมีตัวแปดร้อยนะครับถามว่าเอ้าก็เล่นแปดร้อยเลยดีกว่าไหมก็คือถ้าเกิดเอาความเป็นจริงอ่ะคือแปดร้อยอาจจะปีลึกกว่านิดนึงแต่ราคามันแพงกว่าแต่ได้เครื่องยนต์แปดร้อยซีซีนะครับหกสิบสองอาจจะได้ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยแต่จะเป็นสี่ร้อยซีซีนะครับเบื้องต้นก็ลองมาดูสภาพเรามีให้เลือกหลายคันนะครับสำหรับ รถเอาว่าแต่ละคันเนี่ยสังเกตว่าจะจอดกันเป็นโหลนะครับเอามาให้เลือกกันเลยดีกว่า ว่าอยากได้อารมณ์ไหนลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเนี่ยแต่ อาร์ วัน จริงๆตอนแรกจอดสามคันตอนนี้เหลือคันเดียวแล้วนะครับเนี่ย Super Sport ก็จอดสามคันให้เลือกกันเลยดีกว่า ว่าลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับและร้านเรารับประกันไมล์แท้ทุกคันนะครับมีคนชอบมาแซวบอกทำไมมีแต่รถไมล์น้อยๆก็มันอยู่ที่มันอยู่ที่ทีมซื้อผมอะ <laughs> เพราะว่าผมจะระบุนะครับว่าเวลาเราขายรถเราขายแบบรับประกันถ้าเกิดซื้อรถที่มันไมล์เยอะเสี่ยงที่ลูกค้าจะต้องเอากลับมา service เยอะก็พยายามเลี่ยงๆหน่อยละกันนอกจากมันไม่มีจริงๆก็เอาก็หรือว่าสวยจริงๆก็เอาเข้ามานะครับแต่โดยปกติเราก็จะอยู่เล่นเล่นประมาณเนี่ยแต่เรากล้าท้านะร้านเราไม่มีมาตรการกอไมล์นะครับและโดยส่วนใหญ่เราซื้อกับลูกค้าเจ้าของรถโดยตรงนะครับเราจะจ่ายเงินโอนเงินให้กับคนในเล่มเท่านั้นนะครับไม่ผ่านคนกลางหรือว่าบุคคลกลางที่อาจจะมาทำอะไรกับรถแล้วทำให้รถมันมีการบิดเพี้ยนไปนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ผมกล้ารับประกันว่าร้านเราไมล์แท้นะครับ หรือว่าบางคันเนี่ยอย่างบางกรณีเนี่ยมีการกรณีที่อย่างเขาเรียกว่ามีการเคลมไมล์มาปรากฏไมล์น้ำเข้ารถยังมี warranty ไปเคลมเราก็จะให้ลูกค้าระบุเราแจ้งให้ให้ทางเอาเจ้าของเก่าเขาแจ้งมาด้วยนะครับคือเราจะมีสัญญาให้เซ็นเลยว่ารถคุณไมล์แท้นะครับเพราะว่าถ้าไมล์ไมล์ผมขายไปแล้วกดไมล์มีการปรับเปลี่ยนมาแล้วก็ลูกค้ามาเอาเรื่องผมก็จะไปเอาเรื่องเจ้าของเก่าก่อน <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคือเบื้องต้นเราดูสเปคเราดู เราดูพวกจานดิสดูเบรกดูอะไรหลายๆอย่างมันดูได้นะครับ ว่ารถหลักประมาณหมื่นหลักหลักร้อยโลหลักหมื่นโลหลักพันโลเนี่ยมันมันมันสังเกตได้นะครับมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่เบื้องต้นมันก็ดูที่ลูกค้าได้เพราะส่วนใหญ่เราซื้อกับเจ้าของโดยตรง เราสืบถามประวัติได้นะครับแหม เอ้ส่วนใหญ่ก็เนี่ยราคาส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ Z แปดร้อย Z เก้าร้อย ก็อยู่ประมาณสองแสน สามแสนนะครับ อย่าง Z เก้าร้อย ก็อยู่ประมาณสองแสนกว่าบาท วันนี้พาพามาชมโดยประมาณแล้วกันเพราะว่าเหมือนกล้องผมมันแอบตัดนะนี่ผมแอบถ่ายมาสักพักนะครับ พอดีเพิ่งใช้กล้องครั้งแรกก็เลยมันยัง set up ไม่ค่อยถูกเลยถ่ายมาสักพัก แล้วก็มันแอบขึ้นว่า heat เลย <laughs> ผมถ่ายด้วย โฟร์ เค ด้วยในกล้องในตัว ซี วี วัน นะครับ เหมือนกล้องตอนนี้ผมร้อนเลยแล้วมันขึ้นตัวอักษรคำว่า heat อยู่หน้าจอเลยมันอาจจะตัดนะครับผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนเลยครับ อันนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก แล้วก็ถ้าเกิดกล้องมันอาจจะ shake หรือไหวต้องขออภัยด้วยเพราะผมถือด้วยมือล้วนๆไม่ได้ใช้ gimbal นะครับแล้วก็ถ้าภาพแปลกๆอะไรก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายด้วยคลิปนี้เอ้ยถ่ายด้วยกล้องตัวเจ้ากล้องตัวนี้เลยละกัน วันนี้เรื่องราวเดิมมานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ